ครับทุกคนใครเลือกใครไปแล้วกันบ้าง <laughs> ขอแก้ข่าวหน่อยนะ มีพี่มาเมนว่าเขาคือประตูโครเอเชีย ขอโทษเลย ไอเราก็ไปบอกว่าประตูเซอร์เบีย ขอโทษสำหรับข่าวนะ แต่วันนี้เราจะเลือกผู้รักษาประตูนะในรหัสหลักที่เราจะสัญญากันไว้ นั่นก็คือจอร์แดน พิกฟอร์ด มาเลย let's go แต้วแนว เอ้ยโอ๊ยตา โอเคครับ ได้มาแล้วครับทุกคน เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยนะ ไปดูกันเลย ทำไมลิ้นต้องกระดก ไป แล้วก่อนจะไปลืม เดี๋ยวมีคนมาดูอีก เราแต่งอะไรไว้เอามา เดี๋ยวเรามาแต่งจอร์แดนพิกฟอร์ดไปพร้อมกันดีกว่าทุกคน ขอโทษครับ ขอโทษครับ ลืม booster ก็สุ่มๆมาก่อน มีไหมเนาะไม่ค่อยได้เล่นเลยเดี๋ยวนี้อ๋อ มีอยู่ทุกคน อะไรไปก่อนก็ได้ครับ อีกอันนึงก็ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ เราไม่ได้เน้นตรงนั้นอยู่แล้ว หนึ่ง boost สำหรับผมได้หมด อุ๊ยต้องดูตรงนี้ก่อน ต้องเอาเข้ามาดู เฮ้ย sorry ครับ sorry มาครับ มาดูครับ จอร์แดน พิกฟอร์ด ขอดูหน่อยนะครับ อันนี้ได้ booster มา <laughs> โอเค ปี70ครับ โอเค ผมลุยเลยผมอัพ auto เลยนะทุกคน ครับ เริ่มเกมกันเลย มาถึงเราได้ เฮ้ย เขาได้เคลียร์ก่อนนะ แต่เมื่อกี้เราตัดบอลมาได้ อุ้ยทำไมมันทัดไม่ติดเลย ไปแล้วครับ สวนขึ้นมาทางริมเส้น ฟึบ เฮ้ย เย้ย <laughs> แล้ววันนี้ผมเอาอีกแล้วเวลาจะรีวิวทีไรแม่งเล่นแปลกๆตลอดเลย เอาครับ บีบเพจมา จืดไป ต่อเป็นเส้นตรงครับ ไม่ได้เปิด smart assist นะครับ เปิดใครแบบ มาหน่อยครับ มาหน่อย เลโอเนลเมสซี่ครับ ฝั่งเขา ฮาคิมี่ขึ้น อุ้ย โอ้โห เดมเบเล่ โอ้ย ปั่น อู้หูพิกฟอร์ดได้เริ่มทำงานแล้วหนึ่ง ทำงานแล้วหนึ่ง เอาใหม่ไป โอ้วิ่งตามตูดอย่างเดียวเลยเรา โอ้ my god นากาตะ เฮ้ย แย่ละแย่ละ โอ้โห หลอดม่วงมา เอ้ย เมสซี่บอก โอ้ย อะไรวะน่า จอร์แดนพิกฟอร์ดครับขึ้นเกมก่อนเดี๋ยวจะ <gasps> Oh my gosh นากาตะ โอ้ยขอโทษโอ้โหแม่ง ถ้าแทงข้ามหน้าไปได้นิดนึงอ่ะ เสร็จเลยเมื่อกี้โอ้โห เรียบร้อย นี่ไงเซฟไง นี่เหรอซ้ำเหรอ โอ้โหเอาว่ะจอร์แดนพิกฟอร์ดเริ่มทำงานแล้วทุกคน เปล่าหรอก กลางเราไม่ได้บอลเลยขอโทษนะ <laughs> ถือว่า โอ้โหลูกมงก็ไม่เข้าเพราะมงไม่ตรง จอร์แดนโวยเลยเมื่อกี้แบบเฮ้ยอหย่างว่าสูมึงเห็นอย่างนั้นน่ะ พิกฟอร์ดเปิดมา สะกิดขานิดนึง เอาละยังไงล่ะครับนี่ โอ้ย มันยังไงมันยังไง โอ้ยมาอีกแล้วค่ะ เราได้ชัวร์เราได้ชัวร์จังหวะเมื่อกี้ รู้สึกว่าจอร์แดนเซฟไป3แล้วนะทุกคน booster เหรอ booster ผมว่าควร จะเป็น เซฟ ไม่ก็ goalkeeping นั่นแหละ คือ booster เอา2 booster นี่ไงมันเป็น booster ของผู้รักษาประตูใช่ไหมล่ะ โอ้โหซาร่าพี่น้อง นี่โอ้ยใครวะน่ะเซฟว่ะ นารุมาหรือเปล่านะตัวสูงๆเนี่ย คาร์ลอสปั่นเข้าประตูเลยดีปะ โอ้โหเกือบเข้านะดอนนารุมาจริง เอาวะ เดมเบลี เล่นสไตล์เดียวกันเลยแทงบอลทีเดียวเลย นี่ไปครับขึ้นริมเส้นไปเลยครับ มา ต่อครับต่อครับ จะได้ไม่เสียเวลาใช่ไหมทุกคน โอ้ย ไปแล้วโอ้ยขึ้นมาได้ป่ะทุกคน เฮ้ยเชฟเชนโก้จะไปล้ำหน้าเขาซะแล้วเมื่อกี้เลยกักจังหวะแทง ทะลุ เอาว่ะจอร์แดนต้อง โอ้โหอันนี้โทษจอร์แดนไม่ได้ขอโทษ คือผมตัดสินใจช้าไงเพราะบุฟฟอนอะถ้าดึงมาปุ๊บอะรับไม่ได้ แต่ผมลืมใช้พิกฟอร์ดดึงเซฟลูกเมื่อกี้ โหโทษเขาไม่ได้เลยโทษผมนี่แหละ โห ผมรู้สึกว่าตาแรก ผมเอาดีไหมในคลิปรีวิวเนี่ย ผมเพิ่งเล่นตาแรกเลยเนี่ยโอ้โหไม่ได้วอร์มเลย เอาละ เอาละ รู้สึกต่อบอลไม่ติดเลยเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนดูก็บอกว่า อะไรเล่นอะไรคะเล่นอะไรคะอย่างเงี้ย เอาเป็นว่าไม่เป็นไรเนาะครับ ชิวๆเล่นเกมอ่ะชิวๆเก่งไม่เก่งก็เล่นใช่ไหมครับ เออ เอา ซิวไหล ไปครับ ได้คืนแล้วอย่างเงี้ย โอ้ยมึงเกิดเซฟแท้ อุ้ย ฟังออกปะทุกคน ผมบ่นประมาณว่า เฮ้ยทำไมเซฟจังวะ ว่า ไปแล้วครับทุกคนริมเส้นมาอีกแล้ว แผงลิฟต์โอ้โหซาร่าเอาออกเลยนะ โอ้ยช่วงสันให้โอกาสแกกลับลงสนาม แล้วไปบ่นซาร่าเฉย โอ้ยปั่นก็ไม่เข้าเลยทุกคนเหี้ยว่า กูอันนี้ดีกว่า ทุกคน ดอนนารุม่าเนี่ยแหละ ถ้าจะเหนียวขนาดถ้าลื้อจะเหนียวขนาดนี้ ไม่ไหวเลยอ่ะ เนี่ยยาเมาเนี่ยดีกว่านะทุกคน เออแปลกๆเอาตรงนี้ดันดีกว่า ฟาดบูเต็งเนี่ยก็ดีนะ ค่าพลังสวยเกินแต่มันให้ AI เล่นปึกมาเดี๋ยวรอเขาแก้มันแก้ได้ครับรอเขาอัพแพด รอเขาอัพแพดใหม่ ทุกคน มันจ่อเลยเนี่ย มันบอกไม่ได้อะ คือมันถ้าจะพลาดก็น่าจะพลาดที่ผมนี่แหละทุกคน ขอโทษครับเลย มา ไม่เป็นไร โอ้โห แล้วพอเราจะไปทำเขา เราก็ทำเขาไม่เข้าอ่ะ โอ้โห ทุกคนขอโทษเลย ผิดหวังไหม มา โอ้โห วันนี้กูเล่นอะไร วันนี้ฉันเล่นอะไรอ่ะ ไป เอาหน่อยอ่ะ อย่าเพิ่งท้อ ท้อแล้วนะเว้ย โอ้โห เฮ้ย ได้อยู่ โอ้โห ริมเส้นก็ขึ้นไม่ได้เลย โอ้ย อ๋อ เขาทำฟูลปารีสเหรอเนี่ย เพิ่งสังเกตป่ะ อ๋อ ชุดแชมป์ไง ชุดแชมป์ UCL เฮ้ย เราเจอ โอ้โห double touch เจอยูทูบเบอร์ป่ะเนี่ย เขาทำคลิปป่ะเนี่ย ผมว่าใช่แล้วล่ะทุกคน เละเลยว่ะ ตาแรกเรา ไม่เป็นไรเนาะทุกคนให้อภัยกันเถอะ ผมพลาดจริงๆ อ่ะ นี่มา ขอลูกนึงอ่ะ เหมือนจับทางเราได้ตลอดเลยนะ สไตล์ผมเล่นง่ายๆไง แทงริมเส้นตัดเข้ากลาง โอ้ แบบ โอ้โห โอ้ยอย่า ทุกคนครับให้กำลังใจผมด้วย ผมขอโทษ โอ้โห โอ้โห เอาดิ จริงๆ อย่าโทษจอร์แดน พิกฟอร์ดนะครับ โทษ ผมด้วยแบบ ผมเล่นอะไรอย่างเงี้ย กองหลัง ผมไปดึงกองหลังมามั่วเลยใช่ไหม หลุดตำแหน่งกันยับ ขอลูกนึง โอ้โห ปั่นยังไงก็ปั่นไม่ได้ ทุกคน โอเค ไปดูคะแนนกันดีกว่า เซฟไป2 โอ้ยมา8เซฟ2ไม่ดูคะแนนเลย ดูคะแนนพิกฟอร์ดดีกว่า โอ้โห พิกฟอร์ดขอโทษ 5.0 เดี๋ยวผมหาวิธีแก้กัน ผมว่าอยู่ที่ booster ผมด้วย โอ้โห ทุกคนเดี๋ยวผมหาวิธีแก้ก่อนนะ ผมว่าอยู่ที่ booster กับการตั้งค่าพลัง เดี๋ยวผมแต่งใหม่ เดี๋ยวผมแต่งพิกฟอร์ดใหม่ แล้วผมขอโทษ เมื่อกี้ผมรีวิวยังไม่สมบูรณ์แบบอะเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอแก้ตัวใหม่ครับ ในคลิปหน้า โอเค วันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ ถือว่าเป็นสีสันเนาะ อย่าเล่นเกมแล้วเครียดนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย